เงินฝากประจำพิเศษธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยนะครับสูงโดนใจทุกระยะไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาการฝาก หก เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลาการฝาก สิบสอง เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลาการฝาก สิบแปด เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่านะครับในแต่ละแคมเปญเนี่ยนะครับมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ บัญชีเงินฝากประจำพิเศษทั้ง หก เดือน สิบเอ็ด เดือนและสิบแปด เดือนนะครับสำหรับบุคคลธรรมดาเท่านั้นฝากขั้นต่ำตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปรับดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากหรือเลือกรับดอกเบี้ยเป็นรายเดือนนะครับโดยต้องมีการโดยต้องมีการเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับของธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยจำกัดมหาชนที่ใช้สำหรับในการโอนรับดอกเบี้ยนะครับในวันทำการที่ฝากไว้ระยะเวลาการฝากวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามประกาศของธนาคารนะครับฝากประจำพิเศษนะครับอย่างที่บอกกัน หก เดือนได้ หนึ่งจุดเก้า สิบเอ็ด เดือนได้ สองเปอร์เซ็นต์ สิบแปด เดือนได้ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับกรณีรับดอกเบี้ยรายเดือนธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยรายเดือนโดยวิธีการโอนเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของผู้ฝากโดยอัตโนมัติกรณีรับดอกเบี้ยรายเดือนจะต้องถอนเงินต้นทั้งจำนวนห้ามถอนเพียงบางส่วนนะครับกรณีอัตราผิดนัดนะครับอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขนะครับถอนเงินฝากก่อนครบสามเดือนนะครับธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ยถอนเงินฝากหลังสามเดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากแต่ไม่ครบตามกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยที่อัตราเงินฝากออมทรัพย์ประเภทบุคคลธรรมดาของจำนวนเงินที่ถอนนะครับทั้งกรณีถอนบางส่วนหรือถอนทั้งจำนวนโดยหักภาษีนั้นที่จ่ายตามเงื่อนไขของกรมสรรพากรกำหนดธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยสำหรับยอดเงินฝาก คงเหลือของรายการที่ถอนบางส่วนในอัตราดอกเบี้ยตามประกาศของธนาคารณวันที่ฝากกรณีการถอนเงินฝากก่อนครบกำหนดนะครับและรับดอกเบี้ยรายเดือนจะต้องถอนเงินต้นทั้งจำนวนของแต่ละยอดการฝากห้ามถอนเพียงบางส่วนหากปรากฏว่าดอกเบี้ยที่ผู้ฝากได้รับไปก่อนแล้วมีจำนวนเกินกว่าดอกเบี้ยที่ผู้ฝากพึงได้รับตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริงธนาคารจะหักเงินต้นเพื่อชดใช้ดอกเบี้ยส่วนที่เกินที่จ่ายเกินมานั้นออกจากยอดเงินฝากก่อนจ่ายคืนผู้ฝากและธนาคารขอสงวนสิทธิ์ไม่จ่ายคืนภาษีจากดอกเบี้ยที่ถูกหักณที่จ่ายเนื่องจากกรมสรรพากร ได้นำส่ง เนื่องจากทางธนาคารได้นำส่งกรมสรรพากรไปแล้วผู้ฝากจะต้องติดต่อขอคืนภาษีปลายปีนะครับเองนั่นเอง การต่ออายุบัญชีเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากกรณีเงินฝากประจำครบกำหนดนะครับหากผู้ฝากไม่มาถอนนะครับหรือไม่มีคำสั่งอย่างอื่นหรือไม่สามารถติดต่อผู้ฝากได้ธนาคารจะต่ออายุการฝากนะครับโดยเงินฝากประจำสมุดคู่ฝากหกเดือนนะครับ สำหรับเงินฝากประจำพิเศษ หก เดือน โดยถืออัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำประเภทสมุดคู่ฝาก หก เดือน ตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับณขณะนั้น ในกรณีวันที่กรณีวันที่เงินฝากครบกำหนด ตรงกับวันหยุดทำการของธนาคารและผู้ฝากไม่สามารถมารับคืนเงินฝากในวันหยุดทำการได้ ธนาคารจะถือเอาวันทำการแรกถัดไปของวันหยุดทำการนั้น เป็นวันครบรอบกำหนดการจ่ายคืนเงินฝาก โดยธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยให้ผู้ฝากสำหรับวันหยุดทำการนั้นด้วย และเมื่อผู้ฝากนะครับทำการ ทำรายการถอนดอกเบี้ยหรือเงินต้นบางส่วนในวันทำการแรกของธนาคาร เงินต้นส่วนที่เหลือธนาคารจะนำฝากต่อ โดยธนาคารจะถือวันทำการแรกดังกล่าวเป็นวันเริ่มฝากใหม่นั่นเองนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 ธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะ ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครสนใจก็ลองไปฝากดูนะ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกันไว้หน่อย ข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับ ปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับ เงินได้ทุกช่องทางเลย หนึ่งเลยนะครับ ข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ รวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญ เช่นชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก นะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวง หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับ จำกัด หนึ่ง บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง หนึ่ง อุปกรณ์ต่อ หนึ่ง ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม สองห้าหกหก นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์หกหกเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกมันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับแล้วก็เช็คให้ดีก่อนโอนหนึ่งในอีกส่วนหนึ่งที่หลายท่านนะครับก็ เรียกว่าก่อนโอนปุ๊บแล้วไม่ได้ดูชื่อนามสกุลดีพอนะโอนไปให้ใครก็ไม่รู้แล้วก็ต้องมานั่ง แจ้งความเพื่อ ขอเงินคืน เสียเวลาเพราะนั้นก่อนโอนเงินไปบัญชีไหน ดูชื่อนามสกุลให้ดีแล้วก็กดจำนวน ออกจำนวนเงินนะครับให้ดีนะอย่าระวังด้วยการกรอกศูนย์เกินไปนะครับเพราะนั้นมีสติทุกครั้งก่อนกดโอนนะครับและสามเรื่องที่ต้องรู้กับพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมีผลบังคับใช้นะครับ